เพื่อนๆท่านไหนที่อยากปรับปรุงร้านให้ดีขึ้น สวยขึ้นและมีมาตรฐาน เขาจะมาพัฒนาร้านเพื่อนๆนะครับ ทุกๆร้านทุกๆคนที่เข้าร่วมกับเขา เขาคือร้านโดนใจ สวัสดีเพื่อนๆชาวร้านขายของชำทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีและก็ข่าวสารใหม่ล่าสุดนะครับที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาวร้านขายของชำนะครับ ก็จากต้นคลิปเนาะเพื่อนๆก็อาจจะได้ยินคำว่าโดนใจนะครับ ก็โดนใจนะครับเป็นพันธมิตรใหม่ของชาวร้านขายของชำนะครับที่จะมาช่วยเพื่อนๆปรับปรุงร้านค้า ปรับปรุงสิ่งต่างๆ ที่เพื่อนๆได้ขาดหายไปในการประกอบกิจการร้านขายของชำก็เลยวันนี้เอาจุดเด่นของร้านโดนใจนะครับมาฝากเพื่อนๆกันว่าโดนใจนั้นมีคอนเซปต์อย่างไรบ้าง ให้เพื่อนๆนั้นได้ประกอบกิจการได้อย่างดีขึ้นครับผม จุดเด่นของร้านขายของชำทั่วๆไปที่เราต้องการก็คือผลกำไรนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสมาชิกร้านโดนใจนะครับ เพื่อนๆจะได้กำไร 100% เต็มนะครับ ไม่แบ่งใครทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องส่งเงินให้ใครเก็บเงินไว้ในกระเป๋าคนเดียวสบายใจไปเลยครับ ทุกวันนะครับไม่ต้องรายงานยอดขายให้ใครใดๆทั้งสิ้นครับผม ต่อไปนะครับ ในส่วนของพวกชั้นแล้วก็พวกตกแต่งร้านนะครับ ทางโดนใจนั้นออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้นะครับ โดยเฉพาะชั้นวางของการปรับปรุงร้านค้าให้ดูสวยงามทันสมัยสู้คู่แข่งได้อย่างแน่นอนครับ ตัวนี้โดนใจให้เพื่อนๆนั้นฟรีไปเลย สบายใจสบายกระเป๋าไปเลยครับผม ตอนนี้ร้านไหนนะครับที่กำลังจะปรับปรุงเครื่อง POS หรือว่าเครื่อง POS นะครับโดนใจนะครับก็จะมีเครื่อง POS ตัวนี้ให้นะครับ ใช้งานง่ายครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นพันธมิตรร้านโดนใจนะครับผมก็จะเข้ามาดูแลทุกๆ สัปดาห์ และจะมาส่งสินค้าคอย support เพื่อนๆ ทุกๆ สัปดาห์เช่นเดียวกันครับผม โดนใจนะครับสามารถให้เพื่อนๆนะเลือกสรรสินค้า อยากขายสินค้าประเภทไหนยี่ห้อไหนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับ เพราะว่าโดนใจนั้นมีสินค้าทุกประเภทนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ให้เข้ากับชุมชน เจ้าของร้านจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าในชุมชนของเพื่อนๆนั้นขายสินค้าแบบไหนดี ยี่ห้อไหนดี เลือกได้ โดนใจนี้นะครับ วันหยุดเพื่อนๆก็ไม่ต้องถูกบังคับนะครับ เพื่อนๆจะหยุดตอนไหนก็ได้นะครับ จะเปิดปิดร้านตอนไหนช่วงไหนเวลาไหนได้หมดนะครับ มีความยืดหยุ่นสูง แต่ก็อย่างว่านะครับเพื่อนๆขายดีนะครับ ก็จะหยุดขายทำไมเนาะการเปิดร้านอย่างสม่ำเสมอ และไม่ค่อยหยุดไม่ค่อยปิดร้านเนี่ยก็เป็นผลดีกับเพื่อนๆ เป็นพื้นฐานการขายของชำอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็อย่าปิดร้านบ่อยๆนะครับผม ในส่วนของร้านโดนใจนะครับ ก็จะมีค่าบริการรายเดือนอยู่ที่ 0.5% นะครับต่อเดือน หรือประมาณเดือนละ 5,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดยอดเพื่อนๆไม่เกิน 1 ล้านบาท และอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกตกแต่งร้าน หรือว่าพวกชั้นพวกนี้โดนใจก็ลงทุนให้ปรับเปลี่ยนให้หมดฟรีอยู่แล้วครับ ดังนั้นโคตรที่จะคุ้มมากเลยครับผม ขนาดร้านเพื่อนๆที่ใช้ในการลงทุนนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ขนาดก็จะมีขนาด S M L นะครับ ในส่วนนี้ก็จะประมาณ 1 คูหา 2 คูหา และก็ 3 คูหาก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะเพื่อนๆสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลใต้คลิปนี้ได้นะครับ จะมีลิงก์ของแฟนเพจโดนใจไว้อยู่นะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถสอบถามข้อมูลในใต้คลิปนี้นะครับ ก็มีแฟนเพจ ของโดนใจนั้นคอยตอบเพื่อนๆอยู่นะครับ สามารถสงสัยทักเข้าไปถามในแฟนเพจได้เลยครับผม อาจจะมีข้อมูลดีๆ มาให้เพื่อนมากกว่านี้ครับผม วันนี้ก็ไปก่อนครับ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องลุงตั้ม Channel วันนี้ไปก่อนครับ โดนใจ สวัสดีครับ